ที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย รู้แจ้งแทงตลอด ในรูปนามปัจจุบัน ของตนเอง ตามความเป็นจริง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สา ธุ อาบัดนี้นั่ง หลับตาลงเบาๆ อย่าลืมตาจนกว่าจะครบเวลา ถ้ายังบ่ทันบอกให้ลืม อย่าลืม ถ้ามันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็ขยับขาขยับแข้งขยับโตได้ แต่ว่าให้มีสติ หูก่อนค่อยขยับ อย่าขยับเพราะความอยาก หรือว่าความชอบบ่ชอบ คำว่าชอบบ่ชอบก็คืออย่าเฮ็ดตามใจเฮา ให้เฮาหูก่อนค่อยเฮ็ด คือกันกับหูว่าโอ้ยนี่มันสกปรกนี่ แต่ถ้าเฮาจำเป็นต้องจับ เฮาก็ต้องหาอุปกรณ์ป้องกัน คือเฮาหูว่ามันร้อนนะจ๊ะ เฮาก็ต้องหาอุปกรณ์จับ จับจั่งใดมันร้อนน้อยลง หรือมันบ่ร้อนเลย คือกัน การภาวนาเนี่ย คือการทำให้ใจเฮามันรู้ รู้ว่าอันนี้น้อย อันนี้หลาย อันนี้ขาว อันนี้ดำ อันนี้สะอาด อันนี้บ่สะอาด สะอาดน้อยไปจนถึงสะอาดหลาย สกปรกน้อยไปฮอดสกปรกหลาย ปกติใจของคนเฮาเนี่ย มันบ่อยู่นิ่งๆอ่ะ มันไหลไปนำอดีต อนาคต อดีตก็คือเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว อ่า หลายวันหลายเดือนหลายปี ไหลไปข้างหน้าก็คืออนาคต สิ่งที่บ่ทันได้เกิด บ่ทันได้มี บ่ทันได้เป็น มันก็คิดไปฟุ้งไปปรุงไปแต่งไป มองง่ายๆก็คือคิดไปก่อน บ่ทันได้เกิดดอก ทุกข์ไปก่อน ร้อนไปก่อน อันนี้ เวลาเฮานั่งภาวนา เฮาบ่ได้ไปห้ามมัน แต่ว่าเฮาก็บ่ไปเกลียดไปซังมัน ไปรังเกียจมัน เฮาก็รู้ว่ามันเกิดจั่งซั้น ฮู้ก่อน ถ้าเฮาฮู้ก่อนเนี่ย มันสิป้องกันได้ ป้องกันได้บ่พอก็รักษาได้นำ รักษาได้บ่พอก็พร้อมพูน เพิ่มพูนได้นำ นอกจากเพิ่มพูนพอกพูนแล้ว เฮาก็ยังปลอดภัยอีก อ่า คือกัน อันนั้นวิธีการเบิ่งใจเฮานี่บ่แม่นไปบังคับมันเด้ ให้มันนิ่งๆ บ่ให้ไปไสบ่แม่นเด้ อันนี้ผิด ผิดหลักธรรมชาติของมัน คือกันกับต้นไม้นี่ ถ้าเราสังเกตเบิ่ง ต้นไม้มันอาจสิบ่ย้ายไปไส แต่ว่าใบมันหล่นลงมา หน่วยมันหล่นลงมา มันก็ย้ายจากหม้องนั้นไปหม้องอื่นได้ เพราะหยัง เพราะว่ามันมีคนเอาไป มันบ่อยู่กับหม้องกับที่มัน คือกันกับต้นไผ่นี่ แตกไปเรื่อย แตกออกไป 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 หากมันก็ยังยาวยาวยาวออกไป คือกันกับการภาวนานี่คือกันนะ ใหม่ๆเฮาก็เฮ็ดทีละน้อย หูมันไป หูมันไปสั่นๆก่อน ปัดกวาดเช็ดถูกัน กวาดทีละเที่ย ทีละเที่ยมันก็ค่อยสะอาด ดังนั้นการภาวนาสิให้มันอยู่กับปัจจุบัน ต้องให้มันอยู่กับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมา ในขณะที่เฮารับรู้อยู่ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือท้องเฮาเนี่ยที่มันพองมันยุบนี่ หรือว่าสิเบิ่งลมหายใจเข้าออกก็ได้ แล้วแต่สะดวก เข้ายาวก็รู้ เข้าสั้นก็รู้ ออกยาวก็รู้ ออกสั้นก็รู้ เกิดหยังขึ้นเอาตัวรู้ตั้งไว้ก่อน รู้สึกโตเนี่ย ความรู้สึกโตนั่นแหละคือตัวปัญญา แต่ว่าสิรู้ให้มันเป็นปัญญาท่องแท้ก็คือบ่เป็น บ่เป็นสัตว์ บ่เป็นบุคคลตัวตนเล่าเขา บ่เป็นผู้หญิงผู้ชาย บ่เป็นบุรุษ บ่เป็นสตรี บ่เป็นหยังทั้งนั้นน่ะ นะ เป็นเพียงรูปนามตามความเป็นจริง ฉะนั้นเวลาเฮาเมืองเฮาต้อง เวลาเฮาภาวนาเนี่ย เฮาต้องเข้าใจ เมืองพองก็หัวมันพอง ยุบก็หัวมันยุบไป มันชา มันเหน็บ มันเจ็บ มันปวด มันเมื่อย มันตึง มันเกร็ง มันลำบากขึ้นมา เฮาก็รู้มัน มันเป็นจั่งซั้น แนวหมู่นี้มันห้ามบ่ได้ มันเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเราต้องรู้มัน ก็อย่าไปรังเกียจ อย่าไปเป็นศัตรูกับเขา ถ้าเราบ่ไหว เราก็พลิก เราก็เปลี่ยนไป เราก็ขยับไป แต่อย่าลืมตา ถ้าเราลืมตามันสิหลุดหมดเลย คือกันกับคนออกจากมุ้ง ถ้าเราออกจากมุ้งแล้ว ออกจากเกาะป้องกันยุง ยุงก็สิกัดเราละบัดนี้ อ่า คือกัน อันนี้วิธีการอุปมาเปรียบเทียบง่ายๆ คือเราอยู่ในศาลานี่ เราก็ถ้าไปอยู่ข้างนอกตอนนี้ นึกถึงสภาพของสัตว์ ยกตัวอย่างเช่นหมา หมานี่โว้ย มันบ่มีผู้ใดเอาหยังไปไล่ยุงให้มัน ยุงก็กัดมัน น้ำบ่อาบจักเที่ย มันก็อยู่ได้เห็นบ่ มันเป็นธรรมชาติของมัน คือกัน แต่ว่าคนเฮาถามว่าน้ำบ่อาบจั่งซั้นอยู่ได้บ่ อยู่ได้คือกัน เคยเห็นแล้ว คนบ่อาบน้ำ แต่ว่าเฮาเนี่ยปกติอย่างเฮาเนี่ย สิบ่อาบน้ำมันก็บ่แม่นเนี่ยนะ คือกัน ใจเฮาก็คือกัน มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเนี่ยมันรับเอาความโลภความโกรธความหลงเข้ามาในใจนี่หลายเหลือเกิน ถ้าเฮาบ่ได้มาอยู่ปฏิบัติธรรมจั่งซี้ ชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย มื้อมื้อเว้นเว้นบ่คิดเรื่องหยังดอก คิดแต่เรื่องโลภโกรธหลงน่ะ วนๆเวียนๆอยู่จั่งซั้นล่ะ อันนี้ก็ของกู ของกู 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 บ่นึกถึงของกู อันนี้ก็ของลูก ของหลาน ของพ่อ ของแม่ ของผัว ของเมีย มีแต่ของเฮาหมดนะ บ่มีของเฮาก็ของญาติเฮา พี่น้องเฮา มันยึดมั่นถือมั่นหลาย แต่ว่าถ้าเฮามาปฏิบัติเนี่ย เฮาสิเบิ่งออก เตรียมตัวก่อนกาย เตรียมกายก่อนแก่ เตรียมน้ำก่อนแล้ง เตรียมแบงก์ก่อนไฟ เตรียมปัจจัยก่อนจะถวายพระ เพิ่นว่า อย่า อย่าไปใส่ซองใส่หน้าพระ พระเพิ่นสิเห็น เออ ถ้าเห็นเรา ถ้า ถ้าเกิดความโลภมาเนี่ย โอ้ย จะแม่นใส่น้อยเนาะ ยายนี่ก็ได้ <laughs> ถ้าหลวงพ่อเพิ่นโลภ เพิ่นก็สิคิดคืออาจารย์ว่านี่แหละ แต่เพิ่นบ่โลภก็บ่เป็นหยังดอกว่า <laughs> เออ สัตว์ไทยน้อยเพิ่นก็สิจมน้ำก้นที่ยาย โอ้ย จะแม่นใส่น้อยเนาะยายก็ได้ ถ้าใส่หลายก็ โอ้ คือใส่หลายแท้ ดีใจแล้วบัดนี้ กิเลสเพิ่นเกิดสองทางเลย อันนี้เว้าเปรียบเทียบง่ายๆฟัง พูดถึงว่าดอกว่า ใส่บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอก อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ เปรียบเทียบให้เห็น ใจเฮานี่มันเร็ว มันเร็ว เพิ่นว่ามันเร็ว มันคิดดีก็เร็ว คิดชั่วก็เร็ว มันเป็นซั่นเด้ แต่ว่าคนเฮาจับบ่ได้ไล่บ่ทันมัน มันก็เลยเป็นทุกข์ คือกันกับเฮาซื้อหวยมื้อนี้แล้ว โอ้ย ผู้ใดซื้อบ่ถูกก็สิทุกข์แล้ว ผู้ใดถูกก็สิดีใจ เห็นบ่ล่ะ ความโลภ ความโกรธ ความหลงเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลา เพิ่นว่ามันก็มีอยู่ดอก อุปมาเปรียบเทียบคือกัน คือกันกับเฮากินข้าวนี่ กินอิ่มไปแล้วนี่ โอ้ย ถ้าบ่ขี้นี่ก็สิยากเด้บัดนี้ คือกันกับโตเฮานี่ โอ้ย บ่มีโรคภัยไข้เจ็บนี่ มันก็ผิดปกติมันแล้ว คือกันกับซุมื้อนี้ที่ป่วยเป็นโรคโควิดกัน เพราะหยัง เพราะมันสกปรก ถ้าสะอาดบ่เป็นดอกโรคอะ มันสกปรก อากาศมันสกปรก สิ่งแวดล้อมมันสกปรก โตเฮานี่ก็สกปรกเด้ บ่แม่นสะอาดเด้ เป็นสิ่งปฏิกูล นึกถึงอย่างที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ โอ้ย น้ำบ่อาบคืออยู่ได้วะ อยู่ได้ ถ้ามันอยากอยู่อะ มันก็อยู่ได้ คือจังอาจารย์ว่าให้ฟังเมื่อกี้น่ะ หมาน่ะ น้ำบ่อาบจักเที่ย มัน <laughs> ก็ยังอยู่ของมันได้ เฮาบ่อาบน้ำคือมันเป็นหยังสิอยู่บ่ได้ นะ ก็สิอยู่ได้อยู่นั่นล่ะนะ ฉะนั้นการฝึกนี่ก็คือกัน เฮาต้องบ่เป็นศัตรูกับมัน เกิดหยังขึ้นเฮาก็รู้ รู้ว่ามันเป็นจั่งซั้น อย่าไปห้ามมัน อย่าไปปฏิเสธมัน อย่างน้อยเฮาได้มือละเล็กมือละน้อยไปก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้เลย ดีกว่าบ่ฮู้บ่เห็นบ่เข้าใจเลย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ อ่า บ่เคยเฮ็ดเลยมันก็ยาก มันหลาย มันรก ขยะมันหลายเพิ่นว่า คือกันกับคนย้านน้ำมันน่ะ แม่นน้ำลึกน้ำตื้นก็ย้าน พอมันย้านแล้ว แต่ว่าถ้าคุ้นเคยกับมันแล้วมันก็บ่ย้าน การฝึกก็คือกัน อย่าไปย้านมัน หยังเกิดขึ้นก็รู้มันซื่อๆ เมืองคือกันกับเมืองหนัง เมืองละคร เมืองทีวี เมืองภาพยนตร์นี่ล่ะ ฝึกดูๆ มื้อละเล็ก มื้อละน้อย มื้อละเล็ก มื้อละน้อย สั่งสมไปเรื่อยๆ มันก็ได้หลายเอง มันบ่ได้หลายมื้อเดียวดอก ก็ค่อยหลายขึ้น หลายขึ้น คือเฮากรีดยางอะยาย เห็นบ่กรีดยางนี่เอาทีละหยดเด้ ติ๊ง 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 โอ้ย หยดลงบ่เซา เต็มแหม นี่เป็นต้น คือกันนะหยอดใส่กระปุกคือกัน เอาบุญหยอดกระปุกไว้คือกัน หยอดพระละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย มันก็ได้หลายไปเอง เฮาสิไปให้มันได้หลายทีเดียวมันยากอยู่เด้ ต้องค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไป อิหยังคือกันล่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปมันก็ค่อยได้หลายขึ้นหลายขึ้นเอง อ่า เบิ่งเอาแต่อายุเฮาเนี่ย แต่ก่อนเฮาก็เป็นเด็กน้อย ซุมื้อนี้คือเฒ่าแล้วน่ะมันได้หลาย เห็นบ่ แสดงว่ามันได้หลายขึ้นเด้นั่น บ่แม่นมันได้น้อยลง คือกัน คือกันกับหมานี่แหละ เห่าซุมื้อ กัดกันซุมื้อ อยู่ศาลาพุ่นก็กัด มาอยู่ศาลานี่ก็นำมากัดกันอีกนี่ อืม เมืองจังหนึ่งเป็นตาสงสารได้ยาย เพื่อนก็ใจเฮานี่ล่ะ ใจหนึ่งมันก็อยากเฮ็ด ใจหนึ่งมันก็บ่อยากเฮ็ด <laughs> กัดกันอยู่นั่นล่ะ งึงงังงึงงังงึงงังอยู่นั่น โอ้ย ศูนย์แล้ว เมืองจังหนึ่งสงสาร เมืองจังหนึ่งเป็นตา กิเลสมันก็ข่มเหงเมบเต็งเฮาเกินกับหมาโตที่มันมีอำนาจกว่าน่ะ แบบเดียวกันเลย โตที่มันมีอำนาจหลายมันก็กัดเอากัดเอากัดเอา อ่า โตสิสู้ก็สู้บ่ได้ สู้บ่ได้ก็ฮ้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้น คือกันกับธรรมะคือกัน ธรรมะ ธรรมะนี่เป็นกลางๆ อ่า เฮาเมืองเข้าใจนี่ มันก็สิบ่เป็นศัตรูกับเฮา เพราะว่าหยัง เพราะธรรมชาติของธรรมดาเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป เปลี่ยนแปลง บ่คงที่ สังเกตนี่ เห็นบ่ กัดสักพักเลิกแล้ว เศร้าแล้ว บ่กัดกันอีกแล้ว ถ้ามันกัดกันแบบบ่หยุดเลยมันสิตายเด้ สังเกตเบิ่งคือกัน อันนั้นเพิ่นเลยบอกว่าเฮ็ดหยังก็อย่าให้มันตึงไป แต่ว่าให้มันหย่อนหลายมันก็บ่ได้คือกัน คือกันกับสีไฟเพิ่นว่า สีบ่เซานี่ ติดไฟ สีไปสักพักหนึ่ง โอ้ยเมื่อยขี้คร้าน เซาก่อนเถาะ นั่งเซาเมื่อยก่อน โอ้ยจั่งซี้บ่ได้ หุงข้าวบ่ได้กินก็คัก แบบนั้น คือกัน เหมือนกับเนี่ยสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเฮานี่คือกัน พัดลมนี่คือกันหมุนบ่เซามันก็เย็น มันเซาหมุนเมื่อใดล่ะเสร็จนะแสดงว่ามันตาย ไฟบ่มา อุปสรรคเกิดขึ้นแล้ว ใจเฮาคือกันถ้ามันติดมันขัดมันอึดมันอัดมันข้องอยู่นี่ไปบ่ได้เด้ เฮาก็ต้องค่อยๆเบิ่งค่อยๆแงะ ค่อยๆขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ตึงเกินไปมันก็บ่ดี หย่อนเกินไปมันก็บ่ดี เฮ็ดหยังคือกันตึงหลายมันก็ขาด ตึงหลายมันก็หนัก มันเมื่อย มันลำบาก เอาหย่อนหลายบาดเนี่ยหย่อนหลายก็บ่เป็นรั่วเป็นพายแล้วไปไสก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็บ่เป็นเฮ็ดนั่นก็ย้านอันนี้ก็ย้าน ย้านหมดเลยไปบ่ได้เลยมันติดอยู่ มันยึดอยู่ อันนั้นเฮาก็ค่อยๆเบิ่งไป ค่อยๆฝึกไปจิตใจคนเฮานี่มัน มันอยู่นำเฮานี่ล่ะบ่ได้อยู่นำคนอื่นดอกนะ ถ้าเฮาบ่ฝึกมันก็บ่เป็น มันก็อยู่ของมันจั่งซั้นล่ะ สมัยพระอาจารย์ฝึกใหม่ๆคือกัน โอ้แต่ก่อนก็บ่ได้ให้ความสำคัญกับการนั่งหลับตาเด้ บ่ได้ให้ความสำคัญ นั่งไปเฮ็ดหยังนั่งไปแล้วมันสิได้ประโยชน์หยัง บ่ได้คิดหยัง สังเกตเบิ่งเวลาเราหลับตากับลืมตานี่ต่างกันหลายเด้ยาย ลืมตานี่มันหาไปหาเมืองพุ้นเมืองทางอื่นพุ้น มันออกไปไกล แต่ว่าถ้าเราหลับตาแล้วคือกันเขาอยู่กับเจ้าของบ่ไปไกล ไปไกลก็ไปบ่ดน เพราะว่าหยังมันมันบ่เห็นหยังมันมืด มันก็กลับมาเมืองเจ้าของ บ่ทันโดนมันก็กลับมามันคิดไป คิดไปจักพักมันก็กลับนะไปบ่ได้บ่ดนดอกแล้วมันก็กลับมา มันกลับมาหม้องเก่า คือกันกับงัวกับควายเนี่ยผูกใส่ล่ามใส่เสียกไว้ ถ้ามันมีเสียกกับเสาอยู่นั่นไปได้บ่ไกล เดี๋ยวมันก็กลับ มันบ่ได้ไปเตลิดเตเลย เดี๋ยวมันกลับมาของเก่า แม่นไปเตลิดเตเลยสุดท้ายมันก็กลับคือเก่าสังเกตมึงเด้ออาตมาสังเกตมึงล่ะ คือกันกับคนไปเฮ็ดงานกรุงเทพนั่นน่ะ กลับมาคือเก่ากลับมาบ้านคือเก่า บางคนกลับมาตอนเป็นๆก็มี กลับมาตอนตายก็มี กลับมาเผาบ้านก็มี บางคนก็กลับมาโยนลูกมาให้หลานเอาลูกหลานมาให้เลี้ยงก็มีเนี่ยเห็นบ่กลับมาคือกันเด้บ่แม่นบ่กลับ แต่ว่ามันสิกลับมาแนวใดเท่านั้นเอง ใจเฮานี่คือกัน ไปรอดให้มันไปไสก็ไปฮู้มันว่ามันไป สุดท้ายมันก็กลับมา มันไปได้บ่ไกลดอก มันก็วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ล่ะ คือกัน ชีวิตมันก็เป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ วนไปเวียนมาอยู่จั่งซี้ ตื่นขึ้นมาวนอยู่จั่งซี้ ฉะนั้นเราต้องเบิ่งใจเราให้มันออก ฝึกไว้ ถ้าเรารู้วิธีแล้วต่อไปกลับไปบ้านเราก็เบิ่งเป็น อาจารย์บอกว่าเออเบิ่งเด้อ เบิ่งพองเบิ่งยุบเบิ่งนั่งเบิ่งถูกไว้ คนย่อยซ้ายคนย่อยขวา หลังเท้าซ้ายหลังเท้าขวา เท้าซ้อนกันมือวางเรียงกันริมฝีปากเปลือกตาซ้ายขวาหน้าผาก อันนี้ฐานกาย ฐานกายพองยุบกับนั่งถูก ฐานเวทนากับเมืองเจ็บเมืองปวดเมืองเมื่อยเมืองทุกข์เมืองความลำบากที่มันเกิดนั่นละ บางคนบอกเมืองเฮ็ดหยังมันเมื่อยมันสิได้หยัง คนเฮ็ดงานสังเกตเมืองเขาเมื่อยบ่เฮ็ดงานเฮ็ดเบิดมื้อได้หยังได้เงินสองได้งาน เงินก็ได้งานก็ได้เห็นบ่ ได้ บ่มีหยังบ่ได้เด้ได้อยู่นั่นละ อืม คือกันได้ความอดทน ได้ความเพียรได้ความตั้งใจเนี่ย ได้อยู่นำความเมื่อยนั่นล่ะ ความเจ็บความเมื่อยความปวดความล้าความทุกข์นั่นล่ะ ได้จากตัวนั้นล่ะ อืมอันนี้ได้แน่นอนบ่ต้องห่วงมันบ่ได้ ได้ เอาความคิดล่ะได้หยังได้ฮู้ว่ามันคิด อ๋อถ้าฮู้ทันมันก็มันคิดบ่ดีก็รู้ คิดดีก็รู้ แต่ความคิดนี่ถ้ามันอยู่ข้างในจังไดมันก็บ่เบียดเบียนผู้ใด ถ้ามันบ่ออกมาทางปากเฮา บอกมาทางการกระทำของเฮามันก็ควบคุมอยู่ ตอนนั่งกรรมฐานนี่แหละเอิ้นมานั่งเบิ่งเจ้าของ เบิ่งกายเบิ่งใจเฮาให้มันท่องแท้ ฉะนั้นเฮาก็อย่าขี้เกียจเบิ่งเจ้าของ คือกันกับเฮานี่ล่ะ สมัยก่อนเฮาก็สิสังเกตเบิ่ง กระจกนั่น เบิ่งกระจกก็สิเห็นเฮาเจ้าของ คือกันเฮากับเฮาอยากไปเบิ่งนักร้องหมอลำวงดนตรีเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ เบิ่งเฟซเบิ่งไลน์เบิ่งทีวีโทรทัศน์พัดลมตู้เย็น เฮาก็ต้องเห็นเด้เฮาจังสิอยากได้ อยากได้มาเป็นประโยชน์แนวนั้น ถ้าเฮาบ่เห็นนี่เฮาบ่อยากได้ดอกอิหยังคือกัน เฮาบ่ได้ยินได้ฟังเฮาก็บ่เข้าใจ ได้ยินได้ฟังแล้วบ่ฝึกบ่หัดมันก็บ่เป็น คือกันอิหยังก็ต้อง มีการฝึก การอบการล้มจังสิเป็นเอาตั้งใจ นั่งก่อนจะข้าว เดี๋ยวจะพาแผ่เมตตา หลังจากนั้นเฮาก็ค่อย เดินจงกรมนั่งกรรมฐานกันอีกจักหน่อย สามทุ่มเฮาก็เลิกเท่านั้นน่ะนะ บ่เฮ็ดดน อ่ะพอสมควร สำหรับผู้ที่กลับบ้าน มาได้นอนอยู่น้ำกัน อ่ะแผ่เมตตาบาเนอาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆบริหารตน ให้มีความสุข โดยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้โดยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ อย่างมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลายที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า มีความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยา ของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ เอากราบพระย่ายพลังสัมมา สำหรับผู้ที่กลับบ้าน ส่วนผู้บ่กลับ ให้ไปลาพัก สิบนาทีไปเงียว ไปขี่ไปเงียวไปยืดขายืดแข้งก็กลับมาใหม่ อ่า เอาอะละ อะระหังสัมมา พักสิบนาทีเอากราบกราบเลยเอา อืม